สำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของพรหมลิขิตบุญโรจน์ยอดมวยไทยผู้ที่ได้ชื่อว่าเตะขาเก่งที่สุดในโลกของยุคนั้น พรหมลิขิตบุญโรจน์เป็นนักชกจากอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการชกครั้งนั้นเขาได้ขึ้นชกกับนักชกจากสหรัฐอเมริกาผู้มีชื่อว่าลาเลนเซ่มิอิราโดยการชกของทั้งคู่เกิดขึ้นที่เมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2532 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเอาสำหรับนี่ก็คือภาพไฮไลท์ของ ลาเลนเซ่มิอิรานตัว นักชกจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็น Kickboxing นี่ตอนนี้ก็น็อกมวยไทยชาวญี่ปุ่นนะ เนี่ย เอาก็ต้องให้ดูไฮไลท์ของคู่ชกก่อนนะครับเนาะเพื่อความแซ่บในการรับชมมันตัว พวนนะเห็นบ่
สำหรับต่อไปนี้ สิมีมวยไทยกับ Kickboxing คืนมาตีกันถึงหัน ตีกันรถเด้อโซ
เอา หลังจากที่ท่านงัวสงครับเนาะได้ประกาศ ให้นักมวยตีกันวันต่อไปว่าได้แนะนำตัวดี เอาบัดที่นี่มาดูทั้งฟังนักมวยไทยมั่งวันเถอะ พรหมลิขิตบุญโรจน์นะครับเอานักชกจากอำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา อยุธยานะครับ สำหรับผู้ชกเนี่ยก็เป็นคนสหรัฐพุ่นดี สหรัฐอเมริกาพุ่นแล้วสิธรรมดาที ช่วงนี้พรหมลิขิตบุญโรจน์นะครับก็ได้ไหว้ครูนะ ตามที่ได้ยินลูกสาวนะลูกสาวของพรหมลิขิตบุญโรจน์เนี่ยก็บอกว่าบิดาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 2546 นะครับเนาะด้วยโรคประจำตัว เห็นบ่ เสือเตี้ยนะโอ้ยจอมเตะขา มาสิธรรมดาพี่น้องเลย เป็นนักชกคนเดียวที่สามารถเตะขาคู่ชกตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกห้า โอ้โห ขาเฮ็ดด้วยเหล็กไหมเนาะผมเลยเฮ็ดไหม ควรนะเต้นยกยกยักยักแต่เว้ยมีหนวดคนนี้พุ่นอยู่มุมแจนั่นนะ สำหรับคู่ชกพรหมลิขิตนะครับลาเลนเซ่มิอิรา สำหรับพรหมลิขิตเนาะก็เคยได้เสียสามารถนะของช่องเจ็ดสีมันต่อ เพราะว่าเสียสามารถเนี่ยผู้ใดชนะติดต่อกันได้7เทียหรือ7ครั้งเนาะ ก็สิได้เสียสามารถแต่ว่าเจ้าของบ่อยากได้ดอกเสียสามารถ อยากได้แต่เสียกองธรณีเท่านั้นเอาว่าจังในหลังจากที่การไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อยแล้ววันต่อควรละเห็นว่า เต้น footwork คมขวัญคู่ชกนั่นแหละ เอา Kickboxing นี่ก็จะเต้น footwork นะเป็นส่วนมากนะ เต้นยอกยอกแยกแยกนะ สำหรับที่ใส่ชุดใส่กางเกงมวยไทยนี่ก็ เป็นทางรายการนะจัดให้นะบางคนก็บอกว่าใส่กางเกงมวยไทยเป็นมวยไทยนะ หรือไม่บางคนก็บอกว่าใส่กางเกงธงชาติประเทศไหน ก็บอกว่าเป็นคนประเทศนั้น อันนี้ไม่ใช่นะครับนะ ต้องดูที่ตัวคนจะดูที่กางเกงวันเถาะ เพราะมีบางท่านนักชกบางท่านเนี่ย ก็ไปซื้อกางเกงของประเทศอื่นๆนะ เป็นที่ระลึก แล้วก็ใส่ขึ้นชกวันเถาะ สำหรับ Kickboxing ของอเมริกาในยุคนั้นนะครับนะ เขามีการตีเข่านะ แต่ห้ามฟันศอกอย่างเดียวพวกไหนเห็นว่า อุ้ย ผมได้คิดจ้องนานแล้ว สักครู่อันแล้ว แต่ Kickboxing นี่เขาชอบย้ำมวยไทยนะด้วยการถีบหน้า เพราะเขารู้ว่ามวยไทยเนี่ย เขาถือเรื่องถีบหน้าอย่างยิ่งวันเถาะ เอามาทำไมกรรมการไปขี่มาที่เขาก็สิมาหากิน
เอาก็เลยกรรมการก็ต้องขออภัยนักชกทั้งคู่เนาะเพราะว่ากินตำมะฮุ่งกับก้อยบักหอยปังมากก็เลยท้องบ่ดีไปขี่พึ่งสิมามันทอสำหรับกฎกติกาในการชกครั้งนี้เนาะชกในกติกาของ Kickboxing 5 ยกสำหรับข้อห้ามก็คือห้ามตีไข่ห้ามกันและก็ห้ามฟันศอกในระหว่าง5 ยกที่ผู้ใดต้องนับ8 3เกียร์ผู้นั้นต้องแพ้และถึงนับ10 1ครั้งแพ้เลย ถ้าสำหรับกรรมการแยกก็ต้องรู้จักแยกถ้าผู้ใดแยกมาฟังกรรมการตัดคะแนนเอาซ้ำนี่ละ
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วเนาะครับเนาะ ต่อไปก็ตีกันเท่านั้น สำหรับกรรมการท่านนี้ก็คุ้นๆหน้านะครับ คล้ายๆกรรมการดีดนะ <laughs> กรรมการที่ตัดสินคู่เสกสรรจันทิรานะ เอาให้สัญญาณชกนะโอ้โหรูปร่างสูงใหญ่ เอาพวกละเตะใส่ลงเปียง โอ้ยสิทำอะไรพวกนะเห็นว่าสวกมัดไปแต่ละบาท เขาบอกว่าพรหมลิขิตนี่เป็นจอมเตะขานะเขาจะเตะขาพรหมลิขิตให้เดี้ยงพะนะ เอาล่องเมื่อละจ้วงมัดไปพวนเห็นบ่เตะขาเอานั่นเห็นบ่เอาเตะขาใครไม่เตะมาเตะขาพรหมลิขิตนะเอานอกจากเตะขาแล้วยังมีลูกถีบนาด้วยครับ เนี่ยเตะขาอีกแล้ว <laughs> เอาละจ้วงมัดเอาเตะขา เดี๋ยวสักครู่สักครู่เอา พรหมลิขิตนี่ไว้เตะขาสร้างหักมา84ตัวแล้วนะ จอมเตะขาที่พรหมลิขิต สร้างแถวอยุธยามาสิเหลียสมัยนั้น นั่นเอาลองเบิ้ง เขาบอกว่าเขาฝึกฝนมานะฝึกการเตะขาอย่างเดียวเนี่ยสำหรับมีอีลานะครับ คำว่ามีอีลานะครับบ้านเฮากับมีลูกสาวลานะ เอาพ่วนนะเห็นบ่เตะไปแต่ละบาทหน่วยเตะเขาดุกสวงแล้วดังต่ำเลย เอา ผมเลยคิดนี่กันเนี่ยล่ะสไตล์นี่แหละผมเลยคิดเนี่ยต่อยอยู่ช่อง7สมัยก่อนนะโอ้โห เดินอย่างนี้แหละ เดินแล้วก็เตะขานะโอ้โหดังเชี่ยเหรอพี่น้องเอานั่นเตะขึ้นเอาไม่มียอมเหมือนกันนะ สำหรับมิอีล่านะครับ เอาเตะขาพรหมลิขิตอีกแล้วเอาเตะขา <laughs> ลองเบิ้ง อันนี้พรหมลิขิตนี่ก็กางเกงสีขาวนะเอาถือเตะขาอีกแล้วพรหมลิขิตเอาเตะคืนเอาลองเบิ้งเอา ยกแรกนี่ เตะขากันเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละ หารู้ไหมว่าพรหมลิขิตนี่เอาเหล็กทำขานะ เฮ้ยบ่เป็นขากระดูกคือมือเฮาดิ เป็นฝันว่าจังไดสิมาแลกเตะขาพรหมลิขิต <laughs> เดี่ยงแล้วนะครับเนาะ ดูท่าทางเดี่ยงไปหน่อยนึงเอาเตะขาอีกครั้งเอานั่นเตะขึ้นแล้วเอาไม่มียอมเหมือนกันบันเถาะ พรหมลิขิตขยับของเอาเตะขาเอา เป็นยังไง ลองดูสิเอาเตะขาเอาเฮ้อเอาโดนมัด เอากรรมการไม่นับเอาเสียหลักหรือยังไงเอาต่อยเขาลำตัวเอาเตะขาเอานึกว่าผมลิขิตขาอ่อนหรือยังไง เอาพวนจ้วงเขาลำตัวเอาเตะขึ้นนั่นตัวโอ้ยเสียงเตะขาดังสนั่นหวั่นไหว ซ้ำเอาไม้ไผ่แห้งมาฟาดกันเอารถ โอ้ลองมือดิลองเบิ่งที เอาเสียงสะเทียนเลียนลั่นในเวทีเอาเตะซ้ายสูง เอาระวังเด้อพรหมลิขิตเนี่ยนอกจากเตะขาแล้วก็ พวนแล้วก้านข้อพวนแล้ว เห็นเตี้ยๆทั้งสี่ห้วย เตะค้างดังฝรั่งมาหลายคนแล้วดิ จอมเตะค้างดังเอาพวนนะเห็นบ่เตะใส่ เอาจ้วงเขาลำตัวโอ้ยดังตุ๊บเพื่อกันละเอา พรหมลิขิตย่างเขาหาเนี่ยเอาเตะขาได้ตั้งแต่ยก1ถึงยก5นะ เอาถ้าใครทนได้นะรับรองว่าเรียนขาเหล็กมาแน่นอนจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซาน เอาพวนนะ นอกจากมีลูกเตะขายังมีลูกถีบหน้าอีกนะเอาพวนเห็นว่าพรหมลิขิตมองนานแล้ว เก็บขาบ่แหล่งพะนะพรหมลิขิตว่า เอาหมดยกแรกนะครับเอาต่อไปยกที่สองทันตัว เอานั่นบุ้ยแมม <laughs> แมม เฮ้ยเสียแดงมายืนบังแมมพูดอะไรเพื่อน เฮ้ย สีชมพูกันแล้วแมม
ว้าวทอไผ่ยกที่สอง
พะนะแมมว่า <laughs> อันนั้นเห็นบอกว่าตากล้องกับพี่เดินจักน้อยอยู่ตัวนั้น เฮ้ยวานสิบ่เห็นเลย <laughs> ว่าได้เบิ่งยกเอาต่อไปเป็นยกที่สองนะครับหลังจากยกแรกนะแลกเตะขากันสนั่นหวั่นไหว เอายกที่สองฝรั่งสิกล้าแลกเตะขาคือเก่าบ่ เอานั่นเห็นบ่หน้าแข้งประสานกัน เอาโอ้ยเนาะ ไปซ้ำเขายังบุดอก เตะเขาวักแอวดังโป้งล่างบะนึง เอามวยไทยส่วนมากนะสิติดลูกตามน้ำโอ้ยถีบหน้าเอาถีบหน้าย้ำเอาเปลี่ยนจากเตะขามาถีบหน้าแล้วเอาเนี่ย เขาบอกว่าถีบโอ้ยเอแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามวยไทยถ้าโมโหนี่เข้าไปหาเนี่ยเขาจะต่อยหมัดมันเถาะเขาว่า นั่นเห็นว่าตีนสวกนาอีกแล้ว เอาล่องเบิ้งพรหมลิขิตนี่ค่อยๆเดิน นวดขาไปเรื่อยๆเอานวดขาไปเรื่อยๆว่าจังไดนวดขา <laughs> เอานั่นเห็นบ่ <laughs> ลองเบิ้งตี มักถีบหนาไม่ว่าเอาเตะขาโอ้ยเฮ้อเฮ้อโอ้นั่นคือเป็นทรงสั้นเอานั่นโอ้ยกัดแขวแล้วพี่น้อง เอากัดแขวแล้ว เอา เริ่มซีดแล้วเอา เนี่ยพรหมลิขิตนี่เตะไม่เลือกนะเหมือนช้างเผือกนะ แต่ช้างเผือกนี่ยังเตะไม่เท่าพรหมลิขิตเนี่ยเอา ช้างเผือกเตะแล้วยังหยุดนะแต่พรหมลิขิตไม่มีหยุดนะ <laughs> โอ้ยมียกหกกับเตะฮอดยกหกหมดแล้วพวดไหนบ่อ๋อนั่น ทั้งมัดทั้งเตะขา นี่แหละเจ้าตำรับจอมเตะขาโอ้ย ล่องเบิ่งสันแล้ว มาจังไดเศร้าเตะขาแล้วฝรั่ง เอาหันมาต่อยหมัดสู้กับเตะขาเนาะเอาเตะขาโอ้ยเอละแน่ยัง เอานั่นสวก ยกขาบ่ขึ้นแล้วว่าสิตีนยันนาเขาเอาเตะขา <laughs> เอากรรมการว้าวแยก โอ้กรรมการไทยเนาะหากินเอ้าเจอมัดสวนที่กัน <laughs> แหงดังฮักยังแหงมาตีครั้งดังกันเลยเอาเตะขาโอ้ยเอาเอละแน่ไปเอละแน่ไปเฮ้อเฮ้อเอานั่นคือกลมกู้สู้กู้สู้แล้วเอาสูงเท่ากันแล้ว เอานั่นแท่งเขา <laughs> ว่าเป็นตัวนั่นเห็นบ่ยังถีบหนาอีกอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้ วิใจให้ได้ป่ะถีบหนากันเนี่ยเอาแท่งเขาเอาสูงกว่าเอาพรหมลิขิตสูงกว่า <laughs> เอานั่นโอ้ยเอละแน่ไป โอ้ยหนวดเริ่มงอกแล้วเอา ถือเตะขาอะไร เอานั่นโอ้ยลองเบิ้งลองเบิ้งโอ้ยเอานั่นทั้งทุบเอาทุบเข้าแต้หูเนาะครับเนาะ ผสมกับลูกเตะขานั่นแหละ เอาโอ้ยซีดโอ้ยกรรมการเอากรรมการว่านับหากิน เอาเตะขาเอานั่นโอ้ยกองก้นกุดจูดเอา two 3 4 5 6 7 8มึงสู้เขาบ่เรียนนี่ เอากรรมการคนไทยเนาะครับเนาะ เอาพรหมลิขิตขยับเข้าหาเอาเตะขาโอ้ยก้นกี่ทั้งต่ำเลยพี่น้อง เอา นักดากนั่นแหละถือเตะขา ขาเริ่มพยุงดากไม่ไหวแล้วเอาเมดยกที่สองโอ้ย เอา แล้วจะต่อยถึง5 ยกหรือเปล่า โอ้ยลองเบิ่งตีกับพรหมลิขิตนี่เตะขาได้ทั้ง5 ยกเอา แม่นแม่มบ่นี่มายืนอยู่นี่ยกมุมนี่ โอ้ยแม่มคักๆเด้อ <laughs> ว่าตากล้องโอ้ย เอาแม่มยกไปนะครับเนาะ ก็ต้องมีโลโก้นะลอยองค์ลงองค์ลงนะ ก็คงจะไม่บังภูมิทัศน์ส่ำใดนะครับอ่ะพวนนะเห็นว่าทิฟฟี่ยกที่3อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์นะครับนะ การชกครั้งนั้นเกิดขึ้นนู่นแหละเมืองฟีนิกซ์นะครับรัฐแอริโซนา USA หันตัว ไม่เห็นติแมมคุณเอานั่น ปาดสีพันก่อบอกว่ามันเนาะคิดนี่ แมมคือเอาเสียกมานุงครับแต่ <laughs> เอา เมืองข้างหน้าว่ามันคาราบาว ที่ท่านเห็นป้ายทิฟฟี่นะก็รีเจนซี่อะไรนะครับนะเป็นสปอนเซอร์ไปจากประเทศไทยนะครับนะ ไม่ใช่มีหลายท่านเมื่อก่อนก็บอกว่าโกหกนะว่าชกที่ประเทศไทยโกหกว่าเป็นชกที่ประเทศอื่นนะ เอาตัวหนังสือไทยนะก็ไปได้ทั่วโลกเอายกที่3ว่าตั้งไหนผมได้ขีดเตะขาโอ้โหดังเสียดังเสียว่าตั้งไหนซีดหรือยังตัว <laughs> แห้งหนาหนาวจังสิเนาะพี่น้องเนาะโอ้ หน้าแข้งปะทะกันนะโอ้โหดังโป้งล่างเอานั่นเห็นว่าเอายกแรกเอา ยกแรกขึ้นมาเตะขาเขาก่อนนะแล้ว พอถือเตะคืนกันเว้ย ต้องตีกันเชียงหนีเอาเห็นบ่โอ้ยดังเปี้ยเลยเอาแท่งเขาเอาแท่งเขาเอานั่น <laughs> เอา กรรมการ เอากรรมการบ่ค่อยบีดปันได้เว้ย เอากรรมการคนเก่า เอาเตะขาอีกแล้วโอ้ เอาเตะขาโอ้โห สุดจะทนเอากองก้นกุดจูดนะครับเนาะเอากรรมการนับ
4 5 6 7 8
เอาสู้ได้ เอาลุกขึ้นมานะครับเนาะยังเจ็บขาไม่พอเหรอเอาว่า <laughs> อู้ยซีดพี่น้องเอาเมื่อกี้เนี่ยเอลแนนะทำหน้าเสียวสยองมาแล้ว <laughs> เอาดูภาพช้าเอานั่นโอ้ยซีดโอ้ เอา โอ้มันปวดลึกเหลือเกินนะครับ เอาผลกับปรากฏว่าพรหมลิขิตบุญโรจน์นะครับนักชกจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เอาก็สามารถชนะน็อกนะลาเวนเซ่มิอิรานะครับนักชกจากสหรัฐอเมริกาไปเพียงแค่ยกที่3เท่านั้นแล้ว โอ้โห เอา ก็ต้องขอลำลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ